มีคนถามเข้ามาว่าบ้านน้อยอินดี้อยู่ในป่า เอาน้ำจากไหนมารดผักค่ะ อันนี้สวนเพียงดินค่ะ สวนน้อยในป่าใหญ่ค่ะ ทำสวนปีแรกค่ะ บ้านน้อยเราก็ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นี่ค่ะ ต้นไม้เยอะอีหลีค่ะ เป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ อันนี้สวนผักเพียงดินเราค่ะ ทำสวนผักปีแรกค่ะ ล้อมรอบทำทุกอย่างด้วยสองมือค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ค่ะ มาดูกันว่าบ้านน้อยเอาน้ำมาจากไหนค่ะ นี่ค่ะ บ้านน้อยอินดี้ใช้น้ำบาดาลค่ะ เราก็จะมีแท้งสองแท้งค่ะ อันนี้แท้งเล็กค่ะ สูบน้ำบาดาลมาขึ้นมาไว้ในแท้งตรงนี้ค่ะ แล้วก็ต่อท่อไว้รดน้ำต้นไม้ค่ะ ไว้รดน้ำผักด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ในบ้านนี่ค่ะ ตามในสวนเราก็จะมีก๊อกน้ำค่ะ คุณสามีต่อให้เรียบร้อยค่ะ น้ำที่เราใช้รดน้ำผักก็คือน้ำบาดาลที่เราสูบมาไว้ในแท้งแล้วก็ต่อท่อมาใช้ค่ะ อันนี้แมวข่อยค่ะ เวลาเข้าสวนนี้น้องลักกี้ชอบมาเล่นด้วยค่ะ ตัวป่วนค่ะ ตามลักกี้ไปเลยค่ะ ไปรดน้ำผักกันค่ะ นี่ค่ะ เลิกงานมาอย่างแรกเลยก็เข้าสวนค่ะ รดน้ำผักทุกวันเลยค่ะ สวนเพียงดินเราเป็นสวนที่อยู่ในป่าค่ะ ที่ตรงนี้มันเป็นที่ที่แบบต้นไม้ตายเป็นเกือบ 100 ต้นค่ะ เมื่อ 7 ปีที่แล้วก็ถางต้นไม้ ตัดต้นไม้ออกก็เลยได้เป็นที่กว้างๆตรงนี้ไว้ปลูกผักค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกค่ะที่ปลูกผักค่ะ ตั้งชื่อว่าสวนเพียงดินค่ะ แล้วก็ปลูกผักปีแรกค่ะพี่น้องเอ้ย มาดูกันว่าจะได้กินบ่จ้า อันนี้ฟักทองค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ แต่ว่าจะได้กินไหม เพราะว่าอยู่นี่หน้าหนาวมาก็หิมะตกค่ะ หวังว่ามันจะออกลูกแล้วก็พอได้กินค่ะ ก่อนที่จะหิมะจะมาค่ะ ปลูกผักหล้าแน่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ากว่าจะล้อมสวนล้อมหยังแล้ว อุ้ย ซัมเมอร์ก็เกือบหมดจ้ะ แต่ว่าก็อยากปลูกค่ะ ก็เลยฟ้าวๆปลูกค่ะ ปลูกกินยอดกินดอกมัน หรือว่ากินหมากอ่อนๆมันก็ยังดีเนาะ นี่ค่ะ ทำสวนปีแรกปลูกผักก็พอเขียวได้อยู่นะพี่น้อง มาดูกันค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ปลูกฟักทองปีแรกค่ะ เห็นบ่ หน่วยกำลังออกจ้า นี่ จะได้กินหน่วยบ่ มาชมกันค่ะ เพราะว่าอีกประมาณ 2 เดือน <laughs> นี่หน้าหนาวก็จะมาแล้วค่ะ นี่ หวังว่าน้องจะเลื้อยตรงนี้เป็นอุโมงค์เนาะ ลักกี้เนาะ ลักกี้ชอบมาทำสวนกับ นี่ค่ะ อันนี้ฟักทองหลายพันธุ์ค่ะ พันธุ์ไหนไม่รู้ ปลูกมั่วๆ ปั่วๆ จำพันธุ์ไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกยอดงามๆ นี่จะได้กินนำเพิ่นอยู่ตัวนี่
ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ไว้ปลูกผักค่ะ ก็จะเป็นโดมไว้เดินลอดแล้วมาเก็บผักค่ะ ผักอะไรที่มันได้เลื้อยก็จะปลูกทั้งสองฝั่งนี้ละจ้า หวังว่ามันจะงามเด้อพี่น้อง เห็นเขาเฮ็ดกันนะคะ สวยงามค่ะ มารอชมสวนเพียงดินกันค่ะ น้องเหมียวนี่ก็โอ้ยขี้อ้อนอีหลีจ้า จากที่เป็นแมวเทาค่ะ นอนเกือกดินแดงนี่เป็นแมวแดงก็มีจ้าบางวันค่ะ นี่ค่ะ เป็นแมวส้มไปเลยก็มีค่ะ ลักกี้ชอบเข้าสวนกับมามีค่ะ บางทีก็มานอนแปลงผักแม่จนมุ่นเบิดก็มีจ้า อยากมีสวนผักปลูกผักปลอดสารไว้กินคือเพิ่นจ้ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสมัยนี้หาอาหารที่ปลอดสารพิษได้ยากมากจ้ะ นอกจากที่เราจะปลูกเองค่ะ เพราะว่าผักที่ซื้อมาจากตลาดนี่สารพิษหลายกว่าสารอาหารที่กินเข้าไปอีกจ้า ถ้าปลูกผักกินเองปลอดสารได้นี่คือสุดยอดมากเลยค่ะ
เบิ่งบักแตงพันธุ์ดูไบข่อยค่ะ มีแต่ใบพี่น้อง <laughs> หาหน่วยก็บ่มีค่ะ เบิ่ง ปลูกแตงปีแรกค่ะ สงสัยปลูกถี่เกินค่ะ นี่ เบิ่ง มีแต่หน่วยขอๆ งอๆ หัวโปๆ แบบนี้จ้า แต่ว่าก็มีหน่วยงามหน่วยหนึ่งอยู่จ้า เบิ่งหน่วยนี้ค่ะ <laughs> หน่วยนี้งามสุดแล้วค่ะ อันนี้สิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ สิไว้เอาไว้เก็บในมันค่ะ หน่วยงามหน่วยเดียวค่ะ บักแตงพันธุ์ดูไบข่อย โอ้ย มีแต่ใบค่ะ ใบงามงามเบิ่ง <laughs> งามคักงามแน่
ปลูกผักปีแรกค่ะพี่น้อง โอ้ย ลองผิดลองถูกค่ะ มีงามแน่กับแปลงนี้ละค่ะ มาดูกันจ้า
งามแน่แต่ผักแพวนี่ละจ้า เดี๋ยวจะเก็บไปกินกับซุปหน่อไม้จ้า แล้วก็ผักอันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นผักอีหยังจ้า แต่ว่าหอมๆ เอาไปกินกับพันปลาอย่างแซ่บเลยจ้า พออวดหน่อยก็นี่ละค่ะ มีใบกะเพรานี่ละค่ะ กินแต่กะเพราเบิดมื้อ <laughs> แตกแล้วแตกอีก กำลังมีดอก พอจะอวดได้ก็ใบกะเพรานี่ละค่ะ ปลูกใบกะเพราพอได้กินอยู่เด้อ เมียฝรั่งอินดี้ อันนี้ก็ผักอีตู่จ้า รอให้เห็ดมันออกเนาะ สิพาไปเก็บเห็ดมาแกงใส่ผักอีตู่ค่ะ อันนั้นใบโหระพาค่ะ ส่วนบักแตงข่อยพุ้นนะ พันธุ์ดูไบค่ะ มีแต่ใบพี่น้องเอ้ย เก็บหน่วยมันนี่กินสองสามหน่วยหนึ่งจ้ะ <laughs> แตงพันธุ์ดูไบค่ะ เคยเห็นบ่นี่ โอ้ย งามคักงามแน่ บ่มีหน่วยจ้ะ เบิ่ง บ่มีหน่วย มีแต่ดอกกับใบ พุ้นนะ คักแน่ ส่วนบักถั่วข่อย โอ้ย ตะลิโตนสาด บ่อยากถ่ายให้เบิ่ง แต่อยากอายเพิ่นค่ะ <laughs> โอ้ย คักแน่ ปลูกถี่กันหลายโพด อันนี้ถั่วพลูค่ะ คือสิบ่ได้กินดอกค่ะนี่ โอ้ย ตะนายสาด ตะลิโตน
ทำสวนไม่มีกฎตายตัวค่ะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ภูมิอากาศก็ต่างกันเนาะ ดินฟ้าก็ต่างกัน พืชผักก็ต่างกันค่ะ นี่ค่ะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ กับเมียฝรั่งอินดี้ทำสวนปีแรกค่ะ
มาดูต้นบักกูดข่อยค่ะ งามอยู่เด้พี่น้อง นี่ค่ะ กำลังแตกกิ่งค่ะ อุ้ย ใบงามๆ นี่ ใบบักใหญ่หนึ่งจ้า บ่รู้ว่ามันจะรอดไหม หน้าหนาวนี้ค่ะ จะรอดกันไหม มาดูกันค่ะ มีต้น ว้า มีต้นบักนาวนำจ้า ใบหอมๆ เดี๋ยวสิไปกินกับตำกล้วยตานีอยู่นี่ บักนาวมีสองหน่วยจ้ะ <laughs> นี่ นี่ค่ะ สวนเล็กๆค่ะ ปีแรกค่ะ อันนี้ผักมะเขือ จักมะเขืออีหยังเด้อพี่น้องนี่ค่ะ มะเขือ เหมือนมะเขือตองแหลงเฮานะ อันนี้มะเขือบ้านเฮาจ้ะ ต้นกำลังใหญ่ แต่ว่านี่ แมงกินเบิดจ้ะ เบิ่ง จะรอดไหมนี่ สิได้กินบ่เท่านั้นล่ะค่ะ พุ้นนะ ใบกงใบกุดเบิดจ้ะ
ขอบคุณที่แวะมารดน้ำผักนำกันค่ะ สวนน้อยในป่าใหญ่ สวนเพียงดินจ้า เดี๋ยวปีหน้าจะเลี้ยงไก่นำจ้า มานั่งจิบชาชมไก่ชมสวน บรรยากาศดีอีหลีจ้า